ฉากที่หนึ่ง ณ ถ้ำของผีเสื้อสมุทร
ท่านพี่สุดหล่อ โอ้พระอภัยมณีที่รัก เจ้าอยู่กับข้าเถิดไม่ได้คิดหนีไปไหน
แม้รู้ว่าเจ้าเป็นยักษ์ คงไม่เหลวไหลในรูปโฉมของเจ้า
ข้าเสียใจนะท่าน
ท่านพ่อทำอะไรครับทำไมหอมจัง
สูบบุหรี่
ผมขอสูบด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ลูก มันไม่ดีต่อสุขภาพ
ทำไมพ่อถึงสูบได้ล่ะ
พ่อจะพยายามลดละเลิกการสูบบุหรี่
พ่อขอรับทำไมแม่ถึงไม่เหมือนคนอื่น
ลูกเอ๋ย แม่เจ้าคือยักษ์ที่ที่แปลงกายมา เราต้องหาทางหนีออกจากที่นี่
พ่อครับ ผมหาทางหนีได้แล้วเราไปกันเถอะยานพาหนะลอยน้ำ
รอพ่อด้วย
แหกโค้ง แหกโค้ง
ฉากที่สองการหลบหนีและการพบกับนางเงือก
โอ้ย ผู้ชาย โอ้ยสะดุดรัก โต What your name
My name is พระอภัยมณี
Love you
Love you too
You can speak Thai
I can
อะไรติดบนหัวเจ้า
พลังปราณ
แล้วทำไมปากเจ้าดำจัง
อ๋อ พอดีข้าสูบบุหรี่เยอะเกินไป
แล้วกินอะไรเป็นเหม็น
กินบุหรี่ เลิกสูบบุหรี่ดีกว่าเดี๋ยวสาวไม่รัก พาข้าหนีไปหน่อย
มีอะไร
หนียักษ์
ได้ข้าจะพาเจ้าหนีตรงนี้ไปก่อนก่อนที่ยางยักษ์จะรู้ตัว
ทำกับข้าเช่นนี้เหรอพระอภัยมณี เจ้าเป็นใครตามล่าท่านพี่
ณ สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ข้าอกหักจากท่านพี่อภัยมณี ไปหาปาร์ตี้ดีกว่า มีผู้หญิง
ผู้สาวชื่อหยังน้อ
ข้าชื่อนางผีเสื้อสมุทรแสนสวย ไอ้ล่ะชื่ออะไร
บ่าวอาร์มสุดหล่อ มาชนแก้วกันหน่อย
ข้ามอมเหล้าเสร็จแล้วลากไอ้หมอนี่ไปกินดีกว่า ข้าหิวแล้ว
ฉากที่สามเกาะแก้วตีลังกาและการกำหนดของสุสาคร
โอ้ยข้าเจ็บเหลือเกิน ข้ารู้สึกมีชีวิตใหม่ในครรภ์ของข้า
เป็นยังไงบ้าง ลูกเราจะต้องยิ่งใหญ่ในอนาคต
โอ้ เกิดแล้วสุสาคร ลูกแม่ นี่
โอ้ออกแล้วเออ
เร็วๆดิ
คือสุสาครผู้ยิ่งใหญ่
ฉากที่สี่การฝึกฝนของสุสาครและการได้รับมาในมังกร
ข้าขอแปลงร่างเป็นฤาษี
ปาจะพาจะ
เจ้าคือใคร
สุสาคร
เจ้ามีอะไรให้ข้าช่วย
ข้าขอ ข้าขอเรียนรู้วิชาต่อต้านยาเสพติด และบุหรี่
ได้ เจ้ามีจิตใจกล้าหาญมาก ข้าจะสอนวิชาปราบปรามบุหรี่ยาเสพติดให้เจ้า ข้อที่หนึ่งข้าจะให้ความรู้โทษและพิษภัยของบุหรี่ยาเสพติด ข้อที่สองบุหรี่ยาเสพติดไม่ดีต่อสุขภาพ ข้อที่สามติดป้ายรณรงค์บุหรี่ยาเสพติด ข้อที่สี่หลีกเลี่ยงสิ่งเอ่ยหลีกเลี่ยงแหล่งมั่วสุม ข้อที่ห้ารู้จักปฏิเสธการชักชวน
ขอบคุณพระอาจารย์ ข้าจะนำความรู้ไปบอกท่านพ่อ ข้าขอกราบลา ข้าจะไปตามหาท่านพ่อ
ขอให้เจ้าโชคดีนะ
ละคร เรื่องเกาะแก้วตีลังกา ต่อต้านยาเสพติดและบุหรี่ของป .5 ป .6 ของจบเพียงไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ข้าคือผู้แสดงเป็นสุนทรภู่
ข้าคือนางเงือกแสนสวยที่หลงรักพระอภัยมณี ข้าแสดงเป็นพระอภัยมณีสุดหล่อ
ข้าคือสุสาคร ข้าแสดงเป็นสินสมุทรผู้ยิ่งใหญ่ ข้าแสดงเป็นสินสมุทรผู้ยิ่ง
ข้าแสดงเป็นนางผีเสื้อสมุทรสุดสวย
ข้าคือมณีมังกร ข้าขอแปลงร่างเป็นฤาษี ข้าคือฤาษี